Nestifly ถือกำเนิดขึ้นจากความเชื่อของพวกเราว่า โอกาสในชีวิตของคนส่วนใหญ่ถูกจำกัด เนื่องจากปัญหาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนที่เหมาะสม ยิ่งในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมแล้ว ทุนหมายถึงโอกาส การจะแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำจึงต้องแก้ไขไปที่ศูนย์กลางคือ ปัญหาความไม่เสมอภาคในโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบัน ก่อให้เกิดรูปแบบการบริการทางการเงินที่หลากหลาย และเปิดช่องทางการเข้าถึงแก่ผู้คนอย่างกว้างขวางมากขึ้น เพิ่มโอกาสให้แก่ชีวิตของคนทั่วไป ทลายขีดจำกัดเดิมๆ เพื่อให้แต่ละคนสามารถใช้ศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ และเป็นประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจไทย Nestifly หนึ่งในผู้นำวงการสินเชื่อในรูปแบบ peer-to-peer lending ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางการเงินที่เปิดโอกาสใหม่ๆ แก่นักลงทุนและผู้ต้องการสินเชื่อ แพลตฟอร์ม พี ทู พี จะทำหน้าที่เชื่อมต่อคนสองกลุ่มนี้ให้ได้มาเจอกัน โดยอาศัยเทคโนโลยีต่างๆ เช่น บล็อกเชน เอ ไอ เพื่อพัฒนาบริการทางการเงินที่ตอบความต้องการอย่างตรงจุด และเพิ่มความปลอดภัยเพื่อสร้างให้เกิด Circle of Trust กับระบบการเงิน จากผลสำรวจของสสว ในปัจจุบันมีบุคคลธรรมดาและผู้ประกอบการที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากธนาคาร หรือไม่ได้พึ่งธนาคารสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสถานการณ์วิกฤตปัจจุบันทำให้เกิดความต้องการสินเชื่อทั้งของบุคคลธรรมดาและธุรกิจต่างๆเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่สถาบันการเงินต่างๆ ปรับเกณฑ์ในการอนุมัติสินเชื่อยิ่งเข้มงวดมากขึ้นเพื่อควบคุมความเสี่ยง ซึ่งเมื่อเราไปดูสาเหตุหลักว่าทำไมผู้ประกอบการต่างๆ ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อจากธนาคารได้ก็พบว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้เหตุผลว่าตนเองไม่มีสินทรัพย์ที่จะใช้เป็นหลักประกัน ทำให้คนเหล่านี้ไม่ได้รับโอกาสในการต่อยอดธุรกิจของตนเอง หรืออาจได้รับสินเชื่อแต่ก็ต้องพบกับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นจากแหล่งเงินทุนในรูปแบบอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันสินทรัพย์ที่สถาบันการเงินใช้รับเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อนั้นค่อนข้างจำกัด ที่จะเห็นกันได้ทั่วไปเช่นที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่มีมูลค่าสูง ต้องใช้เวลานานในการสะสม ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆ ยังไม่ได้มีไว้ในครอบครอง ในขณะที่หลักทรัพย์อื่นๆที่สามารถเริ่มสะสมได้ง่ายกว่า เร็วกว่า เช่นหุ้น หรือกองทุนรวม คนทั่วไปกลับนำมาใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อไม่ได้ นี่จึงเป็นที่มาของ Share Loan บริการสินเชื่อแรกจาก Nestifly ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถือหุ้นเซ็ตร้อยสามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อระยะสั้นได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Share Loan by Nestifly บนสมาร์ทโฟนของคุณ ส่วนในฝั่งของนักลงทุนก็สามารถปล่อยสินเชื่อได้อย่างวางใจ โดยมีหลักประกันคุณภาพ ช่วยลดความเสี่ยง ในขณะที่ยังได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม Share Loan จะช่วยให้ผู้กู้สามารถเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และที่สำคัญเงินปันผลและสิทธิประโยชน์ต่างๆจากหุ้นยังคงเป็นของผู้กู้เหมือนเดิม ขอสินเชื่อได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ทราบผลอนุมัติภายในหนึ่งวันทำการ และไม่ต้องวุ่นวายเรื่องเอกสาร ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือ Bank Statement ขอแค่คุณลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานดีก็สามารถขอสินเชื่อได้ ผู้ขอสินเชื่อ Share Loan สามารถขอวงเงินกู้ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหุ้นสูงสุด ห้า ล้านบาท เป็นระยะเวลา สาม หรือ หก เดือน กับอัตราดอกเบี้ยที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับแหล่งเงินทุนอื่นๆพอสมควร ในขณะที่นักลงทุนหรือผู้ให้กู้จะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับการลงทุนแบบอื่นที่มีความเสี่ยงระดับเดียวกัน โดยนักลงทุนสามารถกำหนดระดับความเสี่ยงได้ด้วยตัวเอง นอกจากนั้น Nestifly ยังมีกลไกการบริหารความเสี่ยงให้กับนักลงทุน ผ่านการคัดกรองผู้กู้จากคะแนนเครดิต การคัดเลือกหลักประกันที่มีคุณภาพ การติดตามมูลค่าหลักทรัพย์และกลไกการเรียกชำระเงินคืนล่วงหน้า และการอำนวยความสะดวกทางด้านกฎหมายหากเกิดการผิดนัดชำระหนี้ และมูลค่าจากการขายหลักประกันไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ สำหรับผู้ที่สนใจจะขอสินเชื่อหรือลงทุน สามารถเริ่มต้นใช้บริการผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Share Loan by Nestifly เพื่อทำการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านระบบ เอ็น ดี ไอ ดี ที่นอกจากจะสะดวกสบายผ่านระบบออนไลน์ ไม่ต้องยื่นเอกสารให้วุ่นวายแล้ว ยังใช้เทคโนโลยี Facial Recognition ให้ผู้ใช้งานมั่นใจความปลอดภัยระดับ ไอ เอ แอล สองจุดสาม ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งเป็นที่ยอมรับในสถาบันการเงินทั่วโลกอีกด้วย เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานจะต้องเชื่อมต่อบัญชี Nestifly เข้ากับบัญชีหลักทรัพย์ของตนเองที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ดูแลเงินและหลักประกันให้แก่ผู้ใช้งาน เมื่อเชื่อมต่อบัญชีหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้ว ผู้กู้จะสามารถเริ่มต้นสร้างคำขอสินเชื่อได้ โดยการเริ่มจากการเลือกหุ้นหลักประกัน เลือกจำนวนหุ้น เลือกระดับ แอล ที วี หรือวงเงินที่ต้องการเทียบกับมูลค่าหุ้น เลือกระยะเวลาสินเชื่อ เมื่อสร้างคำขอสินเชื่อตามความต้องการเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการแสดงเงื่อนไขทั้งหมดของสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม รวมถึงร่างสัญญาเงินกู้ให้ผู้ขอสินเชื่อได้มีข้อมูลเพียงพอก่อนการตัดสินใจ ส่วนในฝั่งนักลงทุนสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ผ่านการกำหนดเกณฑ์การลงทุนได้แก่ กลุ่มหุ้นที่ต้องการรับเป็นหลักประกัน ระดับ แอล ที วี สูงสุดที่ตนเองรับได้ ระยะเวลาสูงสุดที่ต้องการปล่อยสินเชื่อ และเลือกจำนวนเงินลงทุนสูงสุดในแต่ละสัญญา โดยระบบจะแสดงอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับให้แก่ผู้ลงทุนได้ตรวจสอบก่อนการตัดสินใจ เมื่อกำหนดเกณฑ์ลงทุนเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถโอนเงินลงทุนไปยังบัญชีหลักทรัพย์เพื่อเริ่มลงทุนได้ทันที เพียงเท่านี้ Matching Algorithm ของเราก็จะทำการจับคู่คำขอสินเชื่อที่ตรงตามเกณฑ์ที่คุณกำหนดโดยอัตโนมัติ ทำให้คุณสามารถลงทุนได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอโทรศัพท์เพื่อรอเลือกคำขอสินเชื่อเอง โดยการจับคู่จะเกิดขึ้นในรูปแบบ Many to One คือนักลงทุนหลายรายต่อผู้กู้หนึ่งราย ซึ่งจะช่วยกระจายความเสี่ยงให้กับนักลงทุน ในขณะที่ผู้ขอสินเชื่อก็สามารถเข้าถึงนักลงทุนได้หลายราย และมีโอกาสได้รับสินเชื่อมากขึ้น เมื่อจับคู่สำเร็จ Nestifly จะส่งคำสั่งไปยังบล.บัวหลวงให้จำนำหุ้นหลักประกัน และรวบรวมเงินจากผู้ให้กู้แต่ละราย เพื่อส่งต่อไปยังผู้กู้ โดยขั้นตอนทั้งหมดตั้งแต่ผู้กู้ส่งคำขอสินเชื่อเข้ามาในระบบ จนได้รับเงินกู้นั้นใช้เวลาเพียงหนึ่งวันทำการ สัญญาเงินกู้ Share Loan จะถูกจัดทำขึ้นในรูปแบบ Smart Contract ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งเทคโนโลยีบล็อกเชนนี้เองเป็นหัวใจสำคัญของแพลตฟอร์มเรา ที่ทำให้ผู้ใช้บริการมั่นใจได้ว่าทุกขั้นตอนมีความโปร่งใส ปลอดภัย และสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยกับบริการ Share Loan by Nestifly ที่แค่คุณมีหุ้นดีก็กู้ได้ Share Loan เป็นเพียงก้าวแรกของ Nestifly ในการเพิ่มโอกาสทางการเงินอย่างทั่วถึงให้กับสังคมในประเทศ ผ่านการพัฒนา Ecosystem ที่เป็นศูนย์รวมแหล่งเงินทุนและการลงทุนทางเลือกใหม่ ซึ่ง Nestifly อยู่ระหว่างการขยายแพลตฟอร์มให้มีบริการสินเชื่อที่หลากหลาย เพื่อมาเติมเต็มโอกาสทางการเงินให้กับคนไทย เริ่มต้นขอสินเชื่อและลงทุนได้แล้ววันนี้บนแอปพลิเคชัน Share Loan จาก Nestifly สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS App Store และ Google Play